สวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับก็วันนี้ฮะ เราจะ มา เปิดการ์ดนะฮะซึ่งการเปิดการ์ดนี้จะไม่เปิดการ์ดธรรมดามันเป็นการเปิดการ์ดที่การันตีได้ว่าคุณต้องได้ SSR ต่อแน่นอนซึ่งการได้ SSR นี้นั้น เราจะต้องเสีย SSR ไปถึง2ตัวนั่นก็คือ การเข้าระบบศาลเจ้าใช่ไหมฮะปุ๊บ แล้วเราก็ต้องย่อยเพื่อให้ได้10การ์ดทอง20อันโอเค ก็เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะว่า SSR ตอนนี้ผมมีอะไรบ้างผมมี3ตัวไอผมมี4ตัวก็มีตัวนี้ซึ่งไอตัวเนี้ยไอเชี่ยเนี่ยมันไม่ได้ทองเพราะมันปัญญาอ่อนซึ่งผมจะต้อง เสียสละเจ้า2ตัวนี้ครับนั่นก็คือเอ็มมะกับ RO ฮะซึ่ง มันเป็นการตัดสินใจที่ขมขื่นมากแต่ ผมคิดว่า ดวงผมเนี่ยที่ได้ SSR มาแล้วถึง 3-4 ตัวเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเกื้อหนุนผมได้ครับ เราจะเริ่มทำการย่อยเจ้าตัวนี้กันฮะ ลาก่อนเพื่อนขอบคุณที่อยู่กันมานานแสนนานนะและกูตีบวกมึง4ดาวและกูซื้อ skin มึงด้วยไอ้สัตว์ ไป ไปละเหลือตัวเดียวเพื่อน ตัวนี้ไม่ต้องย่อยนะอย่าย่อยเลยตัวนี้โอเคมา ศาลเจ้า เราต้องลบ2ตัวใช่ไหมเดี๋ยวเราลบไอ้นี่ เอ็นมะกับ RO โอเคเรามาถึงจุดนี้นะทุกคนครับ ขอกำลังใจด้วยผมด้วยทุกคนนะทุกคนครับยกมือขึ้นฟ้าครับเหมือนที่โงกุลได้บาเกงกิมาจากทุกคนครับมาทุกคนนะ ตอนนี้แหละ จ๋า ทำไมวะทุกคน มันไม่ได้จริงๆเหรอฮะไอยูกิโดจิเนี่ยหรืออะไรเนี่ยหรือแบบอีปาเหี้ยแบบโอเทนงูอะไรก็ได้อะ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ แบบ พูดไม่ออกเลยอะทุกคนยันธรรมดาปลอบใจหนึ่งทีไอ้เหี้ยได้เอ็นอีกโอ้ ก็ทุกคนฮะเดี๋ยวไว้ มาเจอกันใหม่ทุกคนนะก็ยังไงก็ขอบใจมากสำหรับการ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ยังไงก็ ฝากเพจของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ เหี้ยแม่งทุเรศตัวเองใช่ไหมสัตว์